อาจารย์ทำไมสวยจังเลยอ่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะคุณนกเอี้ยงค่ะ
คุณนกเอี้ยงคุณนกเอี้ยงนี่เจอบ่อยมากนะคะ เพราะว่าคุณนกเอี้ยงนี่ไปร้านเพื่อนหลายร้านแล้วนะคะ
<laughs>
ของ
ของคาราแลบค่ะของ
ครูครูอ้ำก็ไปหัวหินนะคะ
ใช่ใช่หัวหินใช่ใช่
นะคะครูเจออาจารย์นกเอี้ยงเคยเจอครูเอ๋หลายปีแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้าง
นานมากตั้งแต่ก่อนโควิดเลยค่ะนานมากคุณเอ๋น่ารักมากยอมพลีชีพด้วยนะ
เออ แล้ว ยอมพีชีพด้วยเดี๋ยวก่อนว่าครูเปลี่ยนไปไหมคะ
สวยมากค่ะ
วันนี้
หืม
เปลี่ยน
ก็จะพีอีก
ฮะ
วันนี้ก็จะพีชีพอีก
อาจารย์ผู้เอ๋สวยมากไม่เปลี่ยนแปลงเลยอ่ะ
ฮะ ฉันเป็นเมนน่ะ
เปลี่ยนสิมันผอมลงอ่ะ
ยิ่ง ไม่หมายความว่าความสวยความปังอ่ะความแบบผิวพรรณใช่
ความสวยความปังไม่เปลี่ยนแปลง
ผิวพรรณยังแบบว่า
จัง
ทำไมนกอะแก่ลงแต่ทำไมอาจารย์สวยขึ้นสวยขึ้นอ่ะ
โอ้ไม่แก่ไม่แก่อย่าว่าตัวเองอย่างนั้นนะคะหยาบคายนะคะห้ามว่าตัวเองนะคะ
อ่า
ไม่ว่าตัวเองกันนะคะ ไม่น่ารักนะคะต้องบอกว่านะ
ดูสิดูสินกอะรุ่นน้องอาจารย์ตั้งหลายปีแต่อาจารย์ยัง
อาจารย์ เท่าไหร่คะอาจารย์นกเอาเอี้ยงเท่าไหร่คะ
43ค่ะ
43นี่47นะคะ นี่ดูผิวก่อนดูผิว
นู่นดูผิว
ดูผิวก่อน
ดูต่างกันเลย
ดูผิวก่อนเอาดูอันของจริงก็ได้นะคะ
โอ้โห ออร่ามาก
เป็นไงคะ
สุดๆอ่ะ
สุดไหม
อาจารย์อื้อหือ
สุดไหมสุดไหม
ออร่ามาก
อันนี้บอกว่าคอลลาเจนนะคะ ในกาแฟครูมีคอลลาเจนนะคะมีโปรตีนนะคะมีไฟเบอร์
อ๋อเคล็ดลับ
มีวิตามินซีนะคะบอกเลยว่าความสวยนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะคะ
อืม
เงินล้วนๆค่ะ
เดี๋ยวต้องแอบลองแล้วแหละ
แต่ต้องลองต้องลองอันนี้ชงมาให้กินหรือเปล่าเนี่ยอาจารย์นกแก้ว
ต้องลองเลย ไม่อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ได้ใช่กาแฟเหรอ
อันนี้เมื่อกี้แอบวิ่งเข้าไปในครัว
อ๋อเหรอคะไม่ใช่ของเอ๋ใช่ไหมคะบอก
แต่มันมีหลายยี่ห้อนะไม่รู้ว่ายี่ห้อไหนเขากินอะไรก็อย่างนั้นแหละ
เดี๋ยวต้องลองชิม
อืม
นกก็ไม่รู้ว่าอันไหนเลยหยิบธรรมดามาค่ะ
อ๋อเหรอคะได้ค่ะแล้วเป็นไงวันนั้นครูพีชีพนะคะ ต้องบอกก่อนว่าวันนั้นนะคะ
โอ้พี่ชีพ
อาจารย์ธัญญานะคะ อาจารย์นิ้วก้อยเนี่ยก็เพื่อนครูนี่แหละนะคะเขาจัดงานแว็กขนนะคะ
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
สอนแว็กขนนะคะ
จัดใช่เปิดคลาสสอน
เปิดขนค่ะสอนแว็กขนแล้วก็อาจารย์ก็หาหุ่นไม่ได้ อาจารย์ก็ต้องพีชีพนะคะ
ใช่ใช่
อันนี้ครูบอกไม่เป็นไรอาจจะได้ดูแลลูกศิษย์ลูกหานะคะ เดี๋ยวครูยอมพีชีพเองนะ
<laughs> น่ารักมาก
เชื่อไหมว่า
ทะเลน่ารักมากอะค่ะ
ก้อยไหว้ร้อยรอบเลย <laughs> ก้อยไหว้ร้อยรอบเลย พี่เอ๋ขอบคุณมากพี่เอ๋ขอบคุณมากถ้าไม่ได้พี่เอ๋นี่คือไม่เพราะว่าแม่งานนอนอยู่ มันไม่สามารถได้ถูกไหมคะเพราะบางคนนู้นคนนี้คนนั้นนะคะครูก็เลย
<laughs> ค่ะ
ยินดีนะคะ เป็นไงบ้างคุณคนนี้
โอ้ น่ารักมากค่ะน่ารักมาก
<laughs>
แต่แล้วก็เจออาจารย์ในงานทุกงาน
เป็นยังไงบ้าง
ก็ยังสวยเหมือนเดิมอ่ะสวยโอ้โห
นะเจอตามงานเป็นยังไงบ้าง popular ไหมคะ
popular ค่ะสวยโดดเด่นยิ่งงานอะไรนะที่แบบใส่ชุดไทยสวยๆอะค่ะ
อ๋อที่อาจารย์นิก้อยใช่ไหมจัดงานใช่ไหมเอใส่ชุดไทยสีชมพูไปใช่ไหม
แอบมองแอบมองหลายงานเลยอาจารย์นี่แบบเด่นแบบว่าเอ้ย
อื ม
รู้เลยว่าผู้เอ๋เอ้ยผู้เอ๋จำได้จำได้จำได้สวยมากยังเหมือนเดิมยังสวย
เอไปงานเหมือนเอเป็นแม่งานนะคะ
ใช
เพราะว่าทุกค่นวิ่งมาถ่ายรูปกับเอเรียกว่าเป็น่แม่งาน
ใช แอบมองแอบมอง
เพื่อนบอกว่าขอโทษนะคะ ไม่ได้จัดงานนะมึงเนี่ย
ไปหาแว่นตา เดินไปสามครั้งเอาอะไร
นะก็ขอ
วันนี้ยินดีมากๆเลยค่ะได้เจอกันอีกได้เจอแบบว่าได้มานั่งใกล้ๆกันแบบนี้ทุกทีมีแต่แอบมอง
ค่ะ ได้ ตัวเป็นๆ เดี๋ยวต้องก่อนบอกได้ว่า ทุกงานนะคะคนจะเข้าถึงตัวครูยากมากๆไม่ใช่ว่าจะได้เจอเลย
ใช่ทุกทีไปแบบยืนอยู่ไกลๆเลยค่ะอาจารย์
นักเรียนบอกว่าเห็นครูแล้วทำตาปิบๆจะเข้าไปถึงตัวครูได้ยังไง
<chuckles> ใช่อุ้ยดูสีผิวต่างกันมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวให้เทคนิคเดี๋ยวให้เทคนิคนี่ให้เทคนิค
ไอ้นี่อันนี้ด้วย
นะคะให้เทคนิคนะคะครูทานถั่งเช่าของครูเนี่ยในกาแฟมีถั่งเช่านะคะซึ่งถั่งเช่าเป็นสิ่งที่ครูโปรดปรานมากๆมีวิตามินซีในถั่งเช่าทำให้ผิวใสนะคะ
อืม อื มค่ะค่ะ อืม อื
แล้วในถั่งเช่าขับสารพิษไม่ต้องกลัวตกค้างใดๆทั้งสิ้นกินเข้าไปเยอะๆไม่ตกค้างมีแต่เปลือง
ม แล้วหุ่นเป๊ะมากค่ะอาจารย์ผอมมากอ่ะ
เป๊ะมากนะคะแล้วที่กินเยอะนะคะที่กินช้าเพราะอะไรให้เพื่อนกินหมดก่อนเพราะว่าเราเป็นคนกินเยอะถ้ากินก่อนเพื่อนอาจจะเพื่อนไม่เหลืออะไรให้กินนะคะ
อ๋อ เราต้องกินทีหลังเขาใช่ไหมคะ
กินที่หลังก็กวาดล้างเลย
เคล็ดลับคือต้องกินทีหลังเพื่อน
กินหลังเพื่อนเพราะเอกเป็นคนกินเยอะบางทีเกรงใจเพื่อนวันนั้นเพื่อนไปบ้านเพื่อนเพื่อนบอกว่าเอกกินไข่มันเป็นแผงนะคะ
อ๋อ <laughs> อืม
กินเยอะขนาดนี้อ่ะลองจับผิวลองจับผิวลองจับผิว
อ่ะ จริงอาจารย์
ซื้อให้ทรายไป
ลองความกระชับไหมคะ
ตึงโอ้โหตึงมากกระชับมาก
ไม่ได้เก่งนะไม่ได้เก่งนะไม่ได้เก่งนะอ่ะดูแขนดูแขน่ดูขาดูขา
ใช
ดูขาดู
ไม่รู้เอาให้หรือมันเอามาขายหมายถึงว่าถ้าแกสั่ง
โอ้โหอาจารย์ ตึงจริงจริงนะเนี่ยไม่ได้ไม่อันนี้ไม่ได้อวยนะคะอันของจริงเลยแน่น
มาดูก่อนว่า สั่งมาขายเปล่า เหรอ
ตึงดึงเลยอะ
ดึงๆเลยใช่ไหมคะดึงๆเลยใช่ไหมคะ
แน่นเลยค่ะตึง
ของเขาดีจริงนะเขาของเขาดีจริงนะพี่เป๊กนะ
ของก็ดีจริง
ของเขาดีจริงนะนี
จริงๆค่ะอาจารย์อัน่นี้อาจารย์ทานมานานยังคะ
อันนี้บอกเลยว่าทานจริงจังนะคะมาประมาณ 5-6 เดือนแต่ผลิตมาแล้ว 5 ปีแต่ก่อนเป็นยี่ห้อ
อืม
ANN ของเพื่อนที่เอทำด้วยกันเนาะ
อ๋อ อ๋อ
และเอทานเนี่ยเอชอบถั่งเช่าต้องบอกก่อนเลยเป็นคนหลงรักถั่งเช่ามากนะคะแต่ตอนหลังเนี่ยเอเริ่มแบบอ้วนเอก็เลยคิดวิธีว่าทำยังไงให้กินแล้วผอมนะคะแต่สุดท้ายเอรู้เทคนิคการกินแล้วแต่ถามว่าถ้าโฆษณาอย่างนี้โดนจับแน่นอนกินขนาดนี้ตายนะคะ
อืม ค่ะ
คือต้องดูตรวจสอบก่อนว่าคนนี้ป่วยไหม มีโรคประจำตัวอะไรไหมนะคะ
อืม ค่ะ
และที่สำคัญมีตังกินไหม
<laughs> อันนี้จริง
อ้าวถูกไหมกินอะไรถ้ามันน้อยมันไม่ได้ผลหรอกต้นไม้หนึ่งต้นรดน้ำแค่แก้วเดียวมันจะ
<laughs> ค่ะใช่ใช่ค่ะใช่ ไม่สวยไม่งอกไม่งามค่ะ
ไม่งามถูกไหมคะก็ต้องลดเยอะๆถูกไหมคะเพราะเราขาดอะไรบ้างก็บอกกาแฟเอ๋เนี่ยรูทีนสำคัญมากกับเอ๋มาก
ค่ะใช่ใช่ บางคนแบบซื้อไปกล่องเดียวไม่เห็นได้ผลเลยอะไรเงี้ย
ขอโทษนะคะยังไม่ได้ปลายเส้นผมยังไม่ได้บำรุงเลย
ใช่ <laughs>
นะคะบำรุงตั้งแต่หัวจรดปลายนะผมเอ๋ก็จะหนาขึ้นอ่ะถ้าสังเกต
ค่ะค่ะอาจารย์ นี่ผมหนูก็เริ่มร่วงแล้วนะเนี่ยถ้าวันไหน
โอ้อันนี้บอกเลยว่า นี่ผมเอ๋เนี่ยหนานะแล้วลูกผมขึ้นเยอะมากนะคะนี่เห็นไหมคะ
อืมมันจะช่วยในเรื่องของพวกเล็บพวกผมอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
อ่ะดูอ่ะลองกดเล็บเอ๋ดูค่ะ
โอ้ยเล็บนกอะแตกปลายบ่อยมากแตกทาแล้วก็แตกทาแล้วก็แตก
ดูความคมของเล็บก่อน
อืม
คมขนาดนี้กระดูกจะแข็งแรงขนาดไหน
อื ม
คมไหมคะ คมแล้วแข็ง
ค่ะแข็งแข็ง
จิกเลือดออกเลยนะคะบอกเลยว่าจิกเลือดออกเลย คือไม่ได้เล็บเปราะบางเหมือนคนอายุเยอะนะคือแข็งแรงมากคิดว่าถ้าเล็บนิ้วเนี่ยแข็งขนาดนี้แล้วกระดูกจะขนาดไหนแต่นี้มีแคลเซียมด้วยค่ะ
<chuckles> อืม ค่ะแค่
นะในกาแฟของครูมีแคลเซียมครูกินของทุกอย่างเพื่อตัวของครูเองนะต้องบอกก่อนว่าเห็นไหมอาจารย์บอกว่าเอ๋เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงในวงการคิ้วทิ้งวงการคิ้วเพราะหลงรักอะไรหลงรักกาแฟ
ใช่ ของรักกาแฟ
ไม่ได้ทิ้งนะเพื่อนชวนอยู่วันนี้เพื่อนก็ชวนไปงานองค์การคิ้วของอาจารย์อ่ะ
เอ๋นะ เดี๋ยวต้องลองค่ะได้ค่ะ
โอเคค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะโอเคเดี๋ยวรับโทรศัพท์ก่อนนะบ๊ายบายค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราลองกัน